นั่นไงผมบอกแล้วเป็นโลท่านผู้ชมโอ้โห มันเลอะเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวมันหันดากให้อยู่มันหันดากให้อยู่เดี๋ยวรอมันหันข้างก่อนท่านผู้ชมดูฮะดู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 โอ้โหเป็นไงท่านผู้ชมใหญ่จริง
รอยกัดแหลกเลยท่านผู้ชมเนี่ยดูข้าวท่านผู้ชมเนี่ยอันนี้มันนาเกี่ยวแล้วท่านผู้ชมเนี่ยโอ้โหดูเถอะลูกข้าวเต็มเลยท่านผู้ชมรอยกัดโอ้โหนี่ฮะนี่ฮะนี่นี่ท่านผู้ชมนี่ฮะรอยกัดแบบนี้เลยท่านผู้ชมนี่ผมมาดูนี่อ้าวเฮ้ยมันมีรูอยู่ข้างในนี้นี่หว่าท่านผู้ชมจัดเลยฮะกับเหล็กชุดโมสแตนเลสช่างสายลาเหยื่อขี้ไตท่านผู้ชมตามด้วยน้ำหอมช่างสายลาเรียกเข้าเหยื่อสองทีฮะหนึ่งสองนี่ครับ แจ๋วท่านผู้ชมจะไปดูกันมันจะออกมาไหมท่านผู้ชมเนี่ยฮะ
มาท่านผู้ชมเราจะมาสังเกตกันว่ารอยกัดแบบนี้มันจะตัวใหญ่ขนาดไหนท่านผู้ชมนี่ฮะ <laughs> มันมาแล้วท่านผู้ชมนี่ฮะใหญ่ไม่ใหญ่ท่านผู้ชมโอ้โหมันเลอะท่านผู้ชมนี่ฮะหัวมาโผล่มาขนาดนี้ผมบอกเลยตัวมันเลอะแน่นอนท่านผู้ชมเฮ้ยเป็นไงนานไงผมบอกแล้วเป็นโลท่านผู้ชมโอ้โห มันเลอะเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวมันหันดากให้อยู่มันหันดากให้อยู่เดี๋ยวรอมันหันข้างก่อนท่านผู้ชมดูฮะดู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 โอ้โหเป็นไงท่านผู้ชมใหญ่จริงท่านผู้ชมนี่ฮะโอ้โหเฮ้ยไปไหนไปไหนกลับมาก่อนนั่นแน่นั่นแน่ตัวนี้ท่าทางจะไม่เคยโดนนะท่านผู้ชมนี่ฮะระแวงไหมระแวงไหมท่านผู้ชมนะเราดูขาวนะมันมันยืนตรงไหมท่านผู้ชมนะ <laughs> เอายืนตรงด้วยท่านผู้ชมนะฮะยืนตรงแสดงว่าไม่ระแวงอย่างเงี้ยเข้าเต็มเต็มแน่นอนท่านผู้ชมว่าไม่มีการหมอบท่านผู้ชมเอาแล้วเอาแล้วท่านผู้ชมเฮ้ยเอาไหมเอาไหมเรียบร้อยท่านผู้ชมกัดแล้วกัดแล้วเหลือไหมอย่างเงี้ยโอ้ยเรียบร้อยท่านผู้ชมเนี่ยเข้าเต็มๆแบบนี้ไม่มีเหลือท่านผู้ชมเนี่ยโอ้โหไปชมกันเลยผมไปฮะ โอ้ยโคตรพ่อโคตรแม่หนูโอ้ยใหญ่จริงท่านผู้ชมโอ้ยปาดดูรอยละโอ้โหอย่างนี้โอ้โหรอยแลเหมือนจะไม่ใหญ่ท่านผู้ชมนะฮะผมมองดูมันหนูท้องขาวแล้วท่านผู้ชมโอ้โหดู <laughs> มือผมเล็กเลยอะท่านผู้ชมโอ้โห โอ้ ดูโอ้โหดูเหอะ หนูก็แขนแขนผมเล็กเลยอะท่านผู้ชม <laughs> สุดยอดท่านผู้ชมนะฮะกับเอาอยู่ท่านผู้ชมนะฮะน้ำหอมช่างสายล่ากับเหล็กช่างสายล่าก็ติดต่อมาทางแชทเพจช่างสายล่าได้เลยครับผมสวัสดีครับ